การไปให้ถึงคำว่าที่สุดสำหรับพวกเรา คือต้องทำให้มากที่สุด สำหรับ AIS เราต้องทำงานบนพื้นที่กว่า 500,000 ตารางกิโลเมตร ไม่มีข้ออ้างเรื่องเวลา สถานที่ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ เราเคยฝันว่าที่ไหนมีคนอยู่ ที่นั่นต้องมีสัญญาณของเรา นี่คือเป้าหมายที่เราจะทำให้ดีที่สุด และต้องเร็วที่สุด เพราะคนไทยไม่ควรต้องรออีกต่อไป ที่จะได้ใช้มาตรฐานใหม่ของระบบ 3G บนคลื่น 2100
ที่สุดทั่วไทย เริ่มแล้ววันนี้ AIS 3G 2100 คลื่นเดียว แรงชัวร์ทั่วไทย